ไปรษณีย์เขาค้อไกลไหมครับ
ก็ประมาณน่าจะสิบโลได้อยู่
อ๋อสิบโลไม่ไกล
อ๋อสิบกว่าโล
ครับประมาณสิบโลประมาณแค่นี้
ตกลงชื่อไร่ลุงทอมใช่ไหม
อ่ากระท่อมน้อยลุงทอม
กระท่อมน้อยลุงทอม
กระ
ครับ
กระท่อมน้อยลุงทอม
ครับ
กับเส้นทางที่เรามากันเมื่อกี้นะ
อืม
โหดใช้ได้
มามามา มาจากที่ไหนกันนะพี่
ผมลงจากภูทับเบิกมา
ไม่หมายถึงว่า
แล้วก็เจอแยกถนนใหญ่ใช่ไหม
บ้านบ้าน
ผมตัดตรงเข้ามาเลย
บ้านที่ว่า
มาเข้าทางค่ายทหารนะหลังข้างค่าย
ไม่ว่าเราเรามาอ่าเราอยู่ทางภาคเหนือหรือว่า
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพไหม
อ๋ออ๋อมาจากกรุงเทพอ๋อ แต่ว่าเมื่อคืนนี้คือไปนอนที่ภูทับเบิก
ทับเบิกก่อน
อ๋อไปไปไปดูหมอกข้างบน
ใช่
ใช่
พอถ้ามานอนวันเสาร์คงไม่ได้นอนนะทับเบิก
ช่วงนี้ไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าดอกดอกบัวตองอะไรอะไรนะยังยังยังเห็นอยู่นะ
ทุ่งบัวตองที่ที่แม่ฮ่องสอนน่ะเหรอ
ใช่ใช่ ไม่ใช่ไอ้ตรงภูทับเบิกอะมันยังบานอยู่ไหม
ไม่เห็นเลยนะไม่เห็นมีป้ายบอกเลย
ไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ไอ้มันจะอยู่มันถ้ามันขึ้นมันจะอยู่ข้างๆรอบสันเขานั่นแหละขึ้นไปอะ
อ๋อไม่ทันมองด้วย
เห็นมีอยู่นิดๆหน่อยๆต้นเหลืองๆอะเออเป็นหย่อมๆหย่อมๆเป็นต้น
อ๋อใช่ใช่ใช่ดอกเหลืองๆนั่น
มาครับเราให้พี่โจพาเดินดูสถานที่นะครับ บริเวณที่เราจะกางเต็นท์ในคืนนี้นะครับผม
กระท่อมน้อยของลุงทอม
ก็ตรงนี้มันก็อยู่อยู่ไม่ไกลห่างตรงจุดท่องเที่ยวอ่าหลายหลายจุด
อืม
ครับเดี๋ยวเราให้พี่โจนะครับนำนำทางนะครับ พาไปดูสถานที่ตรงบริเวณลานที่เราจะกางเต็นท์พักแรมกันในคืนนี้ วิวธรรมชาติสวยมากครับ ลมเย็นโชยเฉยๆทางด้านซ้ายมือของทาง รถบ้านนั้นก็จะมีทุ่งกังหันลมนะครับ สถานที่ผลิตไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปดู รถบ้านกันนะครับ แต่ว่าเราจะไม่นอนรถบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะนอนกางเต็นท์ข้างๆรถบ้านนะครับ เพื่อจับพลัดจับผลูฝนตกเราอาจจะกระโดดเข้าไปในรถบ้านก็ได้นะครับ โอ้ภายในสวยครับ เปิดประตูเข้ามานี่ก็มี ชุดรับแขกก่อนเลย มีโซฟานั่งเล่น มีตู้ลิ้นชัก มีห้องน้ำ มีเตียงนอนขนาดใหญ่อยู่นะครับ สองคนนอนสบาย แล้วก็จะมีชุดครัวนะครับ
รถแคมป์
เป็นรถบ้านสำเร็จรูปนะครับ ที่ทาง กระท่อมน้อยของลุงทอมของเราก็ มีเตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวอยู่หนึ่งจุดนะครับ นี่คือกระท่อมน้อยของลุงทอมนะครับ จากภาพที่ผมเห็นเนี่ย กระท่อมไม่น้อยนะครับ หลังใหญ่พอดูเลย นอนได้เป็นสิบคน สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราชมวิวกระท่อมน้อยลุงทอมด้านหน้าสักนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปตลาดกันก่อน เพื่อไม่ให้มืด เพราะวันนี้เราจะมีเมนูไก่ย่างฮาลือโหด ครับหลังจากเราไปตลาดกันมาเรียบร้อย เราก็มาขโมยไม้ไผ่ของลุงทอมสักนิด
เนี่ยมาเสียบไก่
อืม
เล่นสดนะเล่นสดครับ โอ้โหมีแต่หนามนั่นเลย
คืนนี้เราจะมีเมนูไก่ย่างนะครับ เปลี่ยนจากเนื้อบ้างนะครับ เบื่อแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าเสียงดังดิ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง เดี๋ยวพี่จะขโมยตะไคร้
ทำอะไร
ขโมยตะไคร้ก่อน
เฮ้ย
เอาไปหมักไก่
บ้าเขาว่าเอา
ไม่มีใครเห็นเงียบๆดิ
อืม
เอ๊ะทำไมใบมันหอมหอมวะ
เฮ้ยมันกินได้เปล่า
ดูดิได้ดิของสวนมันต้องกินได้ดิ
อืม อืมมันตะไคร้ไล่ยุงตะไคร้หอม
ฮะ ตะไคร้หอม
เออ
กินได้ไหมวะ
ไม่ได้
ชิบหายแล้ว
มันก็ได้นะแต่มันจะเมาเมา
จริงเหรอ
อืมกลิ่นมันไม่ได้ตะไคร้บ้าน
เหรอ
ใช่
ลองดูไหม
ก็ได้นะ
โอเค
ไหนๆก็มาแล้ว
เสียงดังไปไหนกันหมดวะ
เออ ดูข้างในกันหมดแล้วมั้งเนี่ย ไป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 
หลังจากที่เราไปขโมยตะไคร้หอมมาที่เป็นที่เรียบร้อย เราก็มาเตรียมอุปกรณ์นะครับ ล้างผักตั้งเตา ล้างไก่เตรียมหมักไก่ ยัดไก่ด้วยตะไคร้หอมที่เราขโมยมา หลังจากนั้นมาดูรสชาติกันนะครับ
เฮ้ยพี่เป็นไงบ้างอะ
ยัดไปแล้ว
จริงดิ
เออ ตะไคร้หอม
หอมก็หอมโอเค
ลองดูวะ
มาทั้งทีนะ
<laughs>
ไม่แปลกไม่ให้ชายขาเลาะอะเออ
วันนี้เราจะมาย่างไก่กันเป็นตัวครับ
อืมเอาเรื่อง
ไหนๆก็มากันแล้วอากาศเย็นๆมาครับ
อืม แจม วิวสบายๆเนาะที่นี่
อืมที่ไร่ลุงทอมไร่น้อยลุงทอม อยู่ในบ้านสมอเหรอ
อื
ใช่ไหม
มใช่ใช่ บ้านทุ่ง เอ่อ ทุ่งสมอ
เอ๊นี่มันจะลมควันไก่มันจะย่างไก่วะเนี่ย
อืม
ต้องหาไม้เป็นหน่อย
มันสูงไปหรือไง
ไม้แห้งไม่ไม้ไม้นี่ไปมันไม่ไม่ลุกไฟ เออต้องให้ไฟมันลุกอย่างนี้
ไม่มันต้องสุมแบบ มันต้องสุมแบบ
เยอะเดี๋ยวแม่งไหม้ อย่างเงี้ยมันเขาเรียกไอความร้อน
มันสูงไปเปล่า
ไม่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 
<laughs> อืม
ดับหมดแล้วชิบหายทาน
นั่นไง
<laughs>
เอาเรื่องแต่ละเรื่อง
ติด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 
แต่ลมมันโกกอยู่ได้อยู่
เออเดี๋ยวมันติดเดี๋ยวติด เอาไม้เป็นใส่
นี่ดีนะแค่แค่ชวนทำไก่ย่างเนี่ย แต่ชวนทำไก่อบฟางสงสัยจะเป็นเรื่อง
เฮ้ยเสบียงเรามีเยอะนี่ ไม่ลุกให้มันรู้ไปดิ เดี๋ยวมันลุกเดี๋ยวมันลุกขึ้นปุ๊บ
ลุกลุกแล้วลุกแล้ว เมนูพร้อมเต็นท์พร้อม อืม มีรถบ้านรออีกหนึ่งคัน อืมลุกแล้ว
บางบางบางทำแลบบางทำแลบ
แหม มุมเต็นท์กับไก่ย่าง ผมลืมบอกพี่น่าจะผ่าไม้ แทงกันน่ะ เดี๋ยวผ่าที่เหลือให้
ผ่าผ่าเสียบสองอันเหรอ
อืมใช่ ไม่ใช่หมายถึงไม้ฟืนอ่ะ
อ๋อ
มันจะต้องย่อยกว่านี้ไงอันนั้นมันใหญ่ไปเป็นแท่ง
เมื่อกี้ผ่าไปแล้วหมดแล้ว หมดแล้วพี่ก็เลยเออพอก่อน โอเค
ครับครับผัก
เขาปลูกผักอะไรแถวนี้
ผักไอ้ไฮโดครับเขาเรียกว่าผัก
อ๋อไฮโดรโปนิกพวกพวกพวกผักสลัดอะไรพวกนี้ป่ะอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ มันมีหลายตัว ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ชื่อ
ช่วงระหว่างรอเดี๋ยวเราให้พี่โจแนะนำสถานที่
อืม
ตัวคอสตัวอะไรไม่รู้
นิดนึงนะครับ
ตัวเลส แต่ก่อนแกก็ทำแหละแต่ว่าแกก็ยกเลิก
นี่บ้านดิน บ้านดินเป็นหลัง
วิวทุ่งนาสวยจัง
ที่ใหญ่อยู่นะเนี่ย
พวกที่แกกว้างอยู่ ประมาณเกือบสามสิบไร่
โอ้สามสิบไร่เลยอ่ะ ได้ เดี๋ยวผมให้พี่โจพี่โจพาพาเดินดูแคมป์บ้านดินนิดนึง
ได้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 
นะพี่โจนำเลย
ได้ได้เดี๋ยวไปไปรีวิวหลังข้างล่างมันจะได้มี
อ่าได้ได้ครับได้
หลังข้างล่างมันจะสวยหน่อย
ได้
ผม request ประตูไม้เขาสวยนะ
ไปเลยลูกไปนำไปดูสิ บ้านดินที่นี่เป็นยังไงบ้างมีกี่ห้องครับที่นี่มีกี่หลัง
มีอยู่หกหลังครับเนี่ย
มีหกหลังเนาะวันนี้ลูกค้าจองเต็มหมดแล้วเนาะ
ครับ
เป็นบ้านบ้านบ้านดินบรรยากาศเหมือนทุ่งนานะครับอยู่ริมเขา แคมปิ้ง ลุงทอมไร่น้อยลุงทอม Uncle Tom ไปครับเดี๋ยวเราไปดู ด้านในกัน นี่มีมีอยู่หกหลังนะ ตอนนี้วันนี้วันนี้เดือนพฤศจิกายนนี้ลูกค้าจองเต็มแล้ว บรรยากาศโอเคสวยมาก เหมาะสำหรับพวกที่ชอบแคมปิ้งนะครับมาเป็นครอบครัวก็ได้มีบ้านเป็นหลังมีลานกลางเต็นท์ให้ ไปครับเดี๋ยวพี่โจพาไปดู เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปทำอาหารการกินต่อ โอ้นั่นมีฟาร์มฟาร์มปลูกปลูกผักใช่ไหม ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านซ้ายมือนั้นจะเป็นทิวเขาก็จะเป็นทุ่งกังหันแล้วครับกังกังหันลม
ครับครับครับ มาได้ยินอยู่ครับ
โอ้นี่มีที่อาบน้ำ อาบน้ำมีบ่อ
อ่าก็
บ่ออาบมีเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรเรียบร้อย
ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าตอนนี้อ่าน้องอ่าเฮียติดต่อเขาหรือยังว่าเขาเอามาถึงเอ่อตรงไหนแล้วด้วย
สวยงาม มีที่นั่งเล่นมุมนั่งเล่น
เอามาส่งหรือยัง
นะครับดูด้านในกันนิดนึง ด้านในเปิดประตูเข้ามานะครับก็จะมีมุ้งลวดนะครับกันยุงมีเตียง ที่เปิดไฟตรงไหนอ่ะ
อ่านี่
นี่ป่ะ
ครับ
อ๋อนี่นะครับบรรยากาศบ้านดิน เป็นบ้านที่ก่อขึ้นมาแล้วโอบด้วยดิน
อ๋อเขาเขาแจ้งมาประมาณหกโมง
มีตู้เย็นให้หนึ่งมีพัดลมให้
อ๋อได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้ไป confirm เขาให้รอสักพักน่าจะได้อยู่
มีเตียงให้สองชุดนะครับ โอ้เหมาะเลยนี่นอนสามสี่คนสบายมากเลย ส่วนราคานี่เดี๋ยวเรา ก็ติดต่อไป ไปกับทางอ่า Uncle Tom ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ใต้คลิปนะครับ ก็อันนี้เป็นมือใหม่ในการหัดรีวิวนะครับมาเที่ยวด้วยก็ ลองรีวิวดูด้วย แล้วก็อ๋อ
แต่ว่ายังไม่ได้ทำระบบน้ำให้มันดีเฉย
อืมแต่ตอนนี้ก็ใช้งานได้อยู่ ลงมาแช่นะครับแล้วก็ดูวิวดูควายได้สบาย ครับ ไก่ของเราตอนนี้ใกล้จะสุกแล้วครับเริ่มเหลืองอลามภายใต้ท้องมัน
เนี่ยมันต้องอย่างนี้ไก่ ถ้าแรงไป
ครับเราย้อนกลับมาดูไก่ของเรากันสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปบินโดรนดูบริเวณรอบๆของ
เดี๋ยวเราชงกาแฟกันก่อน
กระท่อมน้อยของลุงทอมนะครับ ว่าบรรยากาศด้านบนจะเป็นอย่างไรบ้าง
ไม่เดินถ่ายควายเหรอ
นี่ก็เป็นลูกของต้นสนนะครับพี่โจเก็บมาฝากนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาที่กรุงเทพนะครับผม
โดนบิน
วิวด้านบนก็สวยงามครับ เป็นธรรมชาติ แบบบ้านๆ แบบชนบท ที่น่าอยู่ ห่างไกลจากผู้คน ทำให้เราได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติได้เต็มที่ ชอบครับบรรยากาศแบบนี้ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆ เพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะแวะมาเยี่ยมชมกระท่อมน้อยของลุงทอม ก็ติดต่อมาได้ ในเบอร์ที่ผมทิ้งไว้เบื้องต้นนะครับ ไปครับ ตอนนี้เราคงต้องรีบไปดูไก่ย่างของเรานะครับ ก่อนที่ค่ำนี้เราจะไม่มีอะไรกิน ไม่รู้ว่าตอนนี้น้องชายของผม ดูแลไก่ย่างของเราไปถึงไหนแล้ว เราเริ่มย่างกันตั้งแต่ตอนห้าโมงเย็น เดี๋ยวบทสรุปเรามาดูกันว่า เราจะได้กินไก่ย่างตอนกี่โมง เป็นอย่างไรบ้างครับ ไอ้น้องจุ๊บ ไก่ของพี่ถึงไหนแล้ว แหมย่างขมักเขม้น สุกไหมนั่น น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ไฟลุกโชนขนาดนี้ ยังไงค่ำนี้เราได้กินไก่ย่างแน่นอน ไก่หันเป็นตัว ปกติเราจะทำเนื้อย่างกัน แต่ว่าวันนี้ บรรยากาศดี เราอยากกินไก่ย่างเป็นตัว ร้อนๆ ควันอุยอุย โต้ลมเย็นๆ แหมผมว่าจิ้มแจ่ว ต้องมาละ
มาครับ เราไปดูไก่กันครับ เราย่างกันตั้งแต่สี่โมงเย็น
ห้าโมง
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สี่โมงห้าโมงเย็น โอ้โห สวยงามมาก อื้อหือ
ไก่ย่างห้าชั่วโมงฮะ
ไก่ย่างห้าชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่ไก่ย่างห้าดาว
มีช่องเราช่องเดียวนะฮะ ถ้าช่องไหนจะขิงมากกว่าห้าชั่วโมงก็ได้นะฮะ
อื้อหือ
ไก่ย่างห้าชั่วโมงฮะ
สวยงาม
ครับ
อ่ะยกมายกมา
โอ้ย ดูซิจะเป็นยังไง
มาดูผลงานดิ
มาครับไก่ย่างห้าชั่วโมงฮะ
ทำไมคอนไหม้งั้นมันน่ะ
ไหนอะ
คอไก่อะ ไฟมันแรงแต่มันโอเคอยู่
ไหนคอไก่วะ
โอเคเอาลงเลยเดี๋ยวมาชำแหละดูกันว่าเป็นไง
อืม นะฮะ ดูใกล้ครับ ไก่ย่างห้าชั่วโมงฮะ
สวยอยู่
หมุนหน่อยหมุนหน่อยแสงเห็นไหมโอ้ย
โอ้ยตูดไหม้นิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยงาม สุกเปล่าไม่รู้
อ้าว
เริ่มย่างตั้งแต่ห้าโมง
เริ่มย่างแต่ประมาณห้าโมงจุดตรงจุดเตาอ้าวลองชำแหละดูครับ
เนี่ย เริ่มย่างแต่ห้าโมงฮะ
ฉีกออกมาดิ ฉีกโชว์ดิฉีกโชว์ดิ
เนี่ยจะฉีกตรงไหนก็ดี
ฉีกน่องออกมาเลยฉีกออกมาเลย
ไหนอ่ะ ดูครับ
ฉีกออกมาเลยโอ้โห
โอ้ยควันกลุ่นๆเนื้อขาวๆ
ควันละอุ
สุดยอดมากครับ
สวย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 
ไม่สุกให้มันรู้ไปฮะโอ้โห
อื้อหือไหนกินดูดิ
ร้อนครับโอ้พองฮะ
<laughs> ลองดูดิลองดูดิลองกัดดูดิ
<laughs> ร้อน
อื้อหือ
โอ้โอ้โอ้
โอ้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 เฮียลุกปากลุกปากลุกปาก
โอ้ ได้ ได้ปะ ได้ได้ความพองที่ปากอ่ะ <laughs> มาครับมากินครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ชำแหละไก่ให้ดูแล้วครับสวยงามครับ
อย่างเงี้ยเลยครับ
วันนี้ เปลี่ยนจากเนื้อเป็นไก่บ้างแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ขอขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้า
ดูใกล้ อืม พริกเผากุ้งเผา
เดี๋ยวเราจะบินโดรนตอนเช้าไปดูกังหันลมดูซิว่าเราจะบินไปถึงไหม
โอเคครับ มากินข้าว
ไก่ย่างห้าชั่วโมงมาดูกัน หนังกรอบๆเลยเนี่ย ไก่ย่างเกลือ นี่น้ำจิ้มแจ่ว อืม อืม ดีดีดี อืมอร่อย อร่อย อืม ดี สุดยอด หิวป่าวะ หรือว่าหิว
น่าจะ
อืม ร้องห้าชั่วโมง
ไหนให้ให้ดูอีกชิ้นดิ
อืม
รอรอเฟรมด้วย
ดูเนี่ย
อืมได้อยู่นะ
โอ้โห
ไก่ย่างห้าชั่วโมงเนี่ย น้ำจิ้มกระเด็น
เดี๋ยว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 
นะครับ
อืม อืมกรอบ อืมเนื้อร่อนสุดยอดควันกุ๋ยเลย
ได้
เยี่ยม อืม ดีดี กินข้าวก่อน
ครับเช้านี้ตื่นมาก็อากาศแจ่มใสมากๆแล้วนะครับ บรรยากาศดีเมื่อคืนก็นอนหนาวกันครับลมลมมีน้อยแต่ว่าอากาศเย็นมากเย็นกว่าบนภูทับเบิกของวันก่อนนะครับ เราก็โชคดีที่ว่าเตรียมผ้าห่มผ้าห่มอะไรมาเรียบร้อยครับก็ไม่มีปัญหาอะไร ครับเดี๋ยวเราไป ชมวิวกันนิดหน่อยนะครับนะครับ เช้านี้เราก็มาเก็บภาพมุมสูงอีกสักนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปกินข้าวเช้ากัน แล้วเราก็จะต้องเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ เพื่อกลับมาปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง ทำงานหาเงิน เพื่อเติมน้ำมันและไปเที่ยว แล้วก็ทำงานหาเงินเติมน้ำมันเพื่อไปเที่ยว ชีวิตน่าสนุกมากเลยครับอันนี้เราเล่นครับ ทำมาหากินก็ปกติเหมือนชาวบ้านเขานั่นแหละครับ ทุ่งนาสวยมาก ชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้ อยากกลับไปอีกนะครับที่กระท่อมน้อยของลุงทอม ชอบจริงๆเช้านี้ยังไม่ได้เก็บสัมภาระเลยเดี๋ยวเราต้องรีบเก็บนะครับ แล้วก็เตรียมตัวไปกินข้าว นะครับทางพี่โจก็เตรียมอาหารเช้าไว้ให้เรานะครับแล้วก็
โอ้โหนอนเย็นเลยนะเมื่อคืนเนี้ย
ครับผมต้องเบิกไม่รู้ว่า
เย็นมันเย็นต่างกันอันนู้นมันเย็นลม
ผู้ที่เข้ามาพักผ่อน ในสถานที่นี้นะครับพี่โจก็เตรียม
อันนี้มัน
อันนี้มันเย็นแบบอากาศเออแต่ลมไม่ค่อยมีนะ
อาหารเช้าไว้ให้ด้วย
คือ รอบๆบริเวณมันจะเป็นป่าไม้แล้วคือมีแหล่งแม่น้ำ
ครับ เออครับ โอเค อ่าเช้าพี่โจเตรียมไว้ให้นะครับ เยี่ยมเลยอิ่มเลย <laughs>
ครับก็จากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับทริปภูทับเบิกเขาค้อ ขอให้กระท่อมน้อยของลุงทอมนะครับมีผู้
เดี๋ยวไปล้างถ้วยก่อน
เออ
มาพักเยี่ยมชมกัน
ไปเดี๋ยวเราต้องไปล้างจานของเมื่อคืนด้วย
เยอะๆนะครับขอบคุณมากครับกับสถานที่
จานเมื่อคืนเราก็ยังไม่ได้ล้างเหมือนกัน
ที่บรรยากาศดีๆแบบนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชายขาเลาะด้วยนะครับทริปหน้าเราจะไปที่ไหนถ้าเพื่อนๆอยากไปที่ไหนแล้วไม่ได้ไปแนะนำให้ชายขาเลาะไปแทนได้นะครับขอบคุณครับ